พี่ชาย ผมผิดไปแล้ว อย่ากระทืบผม ผมผิดไปแล้วจริงๆ
ขอโทษไปก็เปล่าประโยชน์ นายเรียกตำรวจดีกว่านะ
ถ้าฉันเรียกตำรวจ พวกเขาต้องจับฉันก่อนนะสิ พี่ชาย ผมไม่ได้ทำอะไรเลย ถ้าพี่ไม่เชื่อ พี่ถามเด็กนักเรียนสองคนนั้นก็ได้
เราไม่รู้อะไรเลย ขอตัวก่อนนะ ใช่ นี่เป็นเรื่องของคุณไม่ใช่เรื่องของเรา
มันยากที่จะเป็นคนดี
มันเหมือนพวกเขาไม่อยากเป็นพยานให้นาย
พี่ชาย ถึงพวกเขาจะปฏิเสธ แต่เราไม่ได้ทำอะไรพวกเขาจริงๆนะ
ฉันบอกว่าถ้าฉันไม่ต้องการพยาน ก็คือฉันไม่ต้องการเข้าใจไหม
โอ้ย ผมรู้ ต้องทำอะไรในการเผชิญหน้ากับอันธพาล แค่ต้องโหดกว่ามัน พี่ชาย ได้โปรดหยุดกระทืบผมสักที ขอผมพักหน่อยได้ไหม
ไม่ต้องห่วง ไม่ใช่ว่านักเลงแบบนายชอบเรียกพวกหรอกหรอ เอาซี่ โทรเรียกบอสของนายมาเลย โทรหาเขาซะซี่ อย่าพูดว่าฉันไม่ให้โอกาสนายล่ะ
น้อย นายรนหาที่ตายเองนะ นายรอดูแล้วกัน พี่ใหญ่ ผมเอง
ไม่กี่นาทีต่อมา
ใครคือชูยี่
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ